เฮ้ยย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อยเป็นไง
ในที่สุดเราก็มาถึง Silver 2 1ดาวแล้วนะครับทุกคน เย้ยินดีด้วย ผมจะกำลังจะขึ้น rank Gold แล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเลยกันต่อเลย EP ที่9
ป้องกันด้วยนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นเองล่ะแวน มาเหอะ มาเลย
ใช่ คุยกันก่อนอย่าเพิ่งไป คุยกันก่อน โอ้ยฝั่งนั้นมีอะไรด้วย โอ้ยข้ากำลังเสียเปรียบแล้วข้ากำลังเสียเปรียบแล้ว โอ้ย ไม่ มันยิง2 ต่อ 1โอ้ยไม่ไม่ไม่ ไอแวนมันยิงฟรี โอ้โหมันมาสามเลยทุกคน มันมาสามเลย โอ้ยบายบายโอ้ย
นี่แล้วได้เลเวล4ก็ดีเลยอะสิ เฮ้ยจะไอชอบ
จับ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 
ฉันเกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วก็ฆ่าไอแวนซะ โอ้ย เฮ้ย มันไม่ตาย
สวัสดีวัยรุ่นพนมนทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจเลยนะครับ นี่เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขายแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ในที่สุดเราก็มาถึง Silver 2 1ดาวแล้วนะครับทุกคน เย้ยินดีด้วย ผมจะกำลังจะขึ้น rank Gold แล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเลยกันต่อเลย EP ที่9
ไม่หลับ เฮ้ ล้อเล่น ถ้าจำชื่อไม่ได้แอดมาก็ได้นะไม่หลับ โอ้ยฝั่งนู้นมีสาว
ไอ้กดไอ้เด็กกระโปรง ต้องให้บอก
แล้วใครไม่กด โอ้ เข้ามาทำไม แล้วทำไมไม่กด Star Wars โอ้โห สาวไปอยู่ฝั่งนู้นตลอดเลย เอ้าไม่ขอเจอทั้งสองคนอเลนอเลนอเลนสวย ลองเจอนี่ดูหน่อยเป็นไง
ต้อนรับสู่ ROV
จังหวะนี้แหละฝั่งนู้นก็มีคิริโตะฝั่งเราก็มีคิริโตะเหมือนกันแต่เรามี skin เขาไม่มี skin ความโหดมันอยู่ที่ skin นะครับทุกคน ไม่สิมันอยู่ที่การเล่นมันอยู่ที่ skill play ของคนเล่นเท่านั้น ผมจะ up skill 2 ก่อนแล้วกัน
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไม่ต้องกลัว เขาเอา flicker มาส่วนเราก็เอา stun มาทำให้ศัตรูเสียเกราะป้องกันด้วยนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นเองเหรอแวน มาเหอะ มาเลย
ใช่ คุยกันก่อนอย่าเพิ่งไปคุยกันก่อนโอ้ยฝั่งนั้นมีอเลนด้วย โอ้ยข้ากำลังเสียเปรียบแล้วข้ากำลังเสียเปรียบแล้วโอ้ย ไม่มันยิง2 ต่อ 1โอ้ยไม่ ไอแวนมันยิงฟรีโอ้โหมันมา3
ไม่ไหวอะ
เลยทุกคนมันมา3เลยโอ้ยบายบายโอ้ย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอดแต่เมื่อกี้เราไม่รอด เราเจอ3 ต่อ 1ไม่เป็นไรต้นเกมต่อให้ไปก่อน late game ขึ้นมาเจอผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วมันไม่กลับ มึงเข้ามาตีกูอีกรอบหนึ่งจึงตายเนี่ยอีแวน คิดว่าอยู่3คนแล้วจะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
รวยกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
พวกนายยิ่งอยู่เยอะก็ยิ่งจน โอ้โหพี่ย้อนเราวิ่งไปข้างล่างแล้ว
ฮ่า
ถ้าผม ฆ่าไอ้นกนี่แล้วได้เลเวล4ก็ดีเลยอะสิ เฮ้ยจะไอ้ชอบ
เติบโตขึ้นมาเพื่อ
จับ
คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธ
ฉันเกิดมาเพราะเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วก็ฆ่าไอ้แหวนซะ โอ้ยเฮ้ยมันไม่ตาย ขอโทษทีติดเลนไปหน่อย ผมเอาจริงแล้วเนาะ ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง มา
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
แล้วมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน เวียดป่าฝั่งตรงข้ามได้ไหมโอ้ยยังไม่ได้ ให้ชึบอะชึบอะชึบชึบชึบ
อ๋อยา มันมีดัสเลเยอร์มา
โอ้ยเราต้องทำเสียงคิริโตะหล่อๆแบบเท่ๆเฮ้อย่อ ย่อย่อย้อย
สักวันหนึ่งฉันจะ
ย่อ
ของเราถูกโจมตี
เอ้ยชึบโอ้โหฟิกก่อนได้ไง ฮึบ
ป้อมเลนมังกร
ไอ้ชึบ ได้แล้วทุกคน โอ้ย เลือดไปเกือบหมดโทษที ลืมดูไปไหน ไม่เป็นไร อันติของเรามาประมาณ20วิ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันเอาหมดเลยอ่ะ ทั้งมังกรทั้งดัก
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
แล้วทำไมปลาเราไม่เอาอะไรเลย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอเฮ้ยอีสานิดมันเป็นแล้วมันเป็นแล้วมันเป็นแล้วมันบุกป่าฝั่งเราด้วย การที่เองจะมารุกรำอาณาเขตของผมเนี่ยผมจะทำให้คุณรู้จักความตายเอง
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไม่ใช่อาวุธสังหารตายไปซะ อย่าคิดว่า ฝั่งผมนี่มีแต่บอทนะ มีเราคนหนึ่งนี้ไม่ใช่บอทแน่นอน ฝั่งเขานี่น่าจะเป็นคน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แต่ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว มันกำลังจะมาแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันนี้ แน่จริงก็เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
อดีตเป็นเพียงความฝัน
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
พรุ่งนี้ยังคงต้องเป็นความฝัน มันออกอะไรวะอาเรียนฝั่งนู้นทำไม โอ้โหเขาเรียกแฟนมาด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอให้เขาตีคลิปตัวนี้ให้หมดเดี๋ยวเขาจะเข้ามาตีป้อมเราแล้วเราก็จะบวกเลยทันที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาละทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ข้างบนนี้
โอ้ยมันเห็นได้ไงอะอ๋อฮึบอะฮึบ โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ไอแหวนนี่ไม่ได้นะไอแหวนเนี่ยไอแหวนนี่มันหลายรอบแล้วนะ เฮ้ยมันยิงโดนด้วย อียอน เดี๋ยว มันปล่อยป้อมบนแล้วสินะ ผมขอแล้วนะ อย่าพึ่งเข้ามาอย่าพึ่งเข้ามา ไอ้ชบ เอาเลยเพื่อน ช่วยกันช่วยกันไม่ หนีก่อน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 หนีดิถอยดิ คุยถอยหน่อย เชื่อฟังผมดิ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ชนะแน่นอน อ้าว เจอเทปย้อน ไอ้ชุบ เสร็จฉัน ละ ตายสอง บุกทะลวง เย้ย ฮิตย้อยไม่ไหว
ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ทำไมมันตายบ่อยเหลือเกินเฮล
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันเอาอะไรมาวะรองเท้าอ่ะเห็นกดวิ่งเร็วเหลือเกินอ้าวจริงด้วย ฮะ เมื่อกี้อะไรนะมีคนออกอ่ะ ใครออกอ่ะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
มันมาอีกแล้วอ่ะมันชอบลุมอ่ะแบบมันนึกไม่เป็นเรื่องไงวะไอ้พวกนี้นี่ อย่างนี้ต้องสั่งสอน ดึงมาแก๊ก อะไร เอ้า โอ้โหยอนเงินตั้ง 6,700
สติ
ข้างล่างเยอะมากเลยเพื่อนมาหน่อยได้ปะ ดูมันว่าไอ้หมอนี่มัน
เอ้ยมึงเล่นกันดีๆดิพวกชาติหมา เอ้ยมึงเล่นกันดีๆดิพวกชาติ
ข้าพเจ้าเนรคุณแผ่นดินตรงไหนหรือท่านพี่
เออพวกชาร์จหมา <laughs> มันด่าใครวะ
โห
นี่แก๊ก มันตายอีกแล้วเทล
ไอ้ปอบเอ้ยมึงขยันตายจังเลยวะ
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
มึงตายไม่พักเลย
หรือว่าจะกินได้
มึงไม่ตายให้ใครเลยนะมึงตายให้แต่อีเทลฟังตัวขามนั่นแหละ
ดูตารู้แล้วไหน
กินกาช้างเลยเหรอพี่
โอเค ฉันได้ตัดเลือดมาแล้ว
กินยัง
ชิ้นต่อไปก็คือที่ผมจะออกก็คือ
ได้เรา
เกราะสะท้อน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
พี่มาบอกเขากินกันเลยแทะสนุกเลย
ให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ให้อย่าเพิ่งออกนอกกลุ่ม ดึงมาเพื่อนดึงมาดึงมา
ไร้ตัว
ดึงโดนตาย
ไร้ต้นกำเนิด
บอกเลยดึงโดนตาย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
โอ้แอบตรงนี้แอบตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้ มีคนมาแน่นอน
จำกลับมาให้ได้
มันจบ
ไม่ได้ด้วยถือกล้องเนี่ย
ไอ้ชุบ
จบแล้วเนี่ย
บุกทะลวงขาป้อม โอ้ยได้สองป้อมแต่ก่อนผมไม่ตายสวยจัด
แล้วพี่วันนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเดินกลับมาไม่ได้รู้สึกว่าฝั่งนี้มี
ที่ วันนั้น เก่งอยู่แล้วไหม
ดึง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 ฝั่งนี้มีอะไร
เนี่ยหรือว่าเหมือนนะ น้องเบิ้ลทีวี ดับเบิ้ลทีวี ซูมเข้าไป
เฮ้ยอะไรมันจะเข้าด้านหลังนะเพื่อนระวังหน่อย
แล้วว่า
ปาแล้วเอาอันนี้แล้วเอาดากแล้วเดี๋ยวช่วยผมไปช่วยแล้ว โอ้โหเกือบตาย
มันเปล่งประกาย
ไปไหนซานิส
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ฉันเลย เราไม่แย่
จะไปไหน
วอนหาเรื่องเองนะ
วอนหาเรื่องเองนะ แล้วใครเปิดใหม่วะเนี่ยน่ารำคาญจะมัดเลยขอปิดเลย เปิดอยู่นั่นแหละ เล่นก็เล่นไม่ได้ดีอะไรเลย เอ้ยฝั่งมันหายหมด โอ้โหโดนสตัน เขามีของอ่ะพี่ดู
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ผมนี่ได้หมดเลยนะ ยกเว้นแบบมาหลายๆตัวถ้ามาหลายๆตัวก็ไม่ไหวนะสานี่ทุบย้อน เอาเลยเพื่อนสวย ขอให้ป่าเราเป็นก็พอแล้วมันต้องมีคนมาเคลียร์คีปตรงนี้
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไม่แหวนก็เทล เฮ้ยข้างบน ผมเคลียร์คีปล่างแล้วกัน ป่าเราตายอ่ะ เทลไปกลางแล้วไปกลางแล้ว
ตายเป็นยังไง และจะทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ต้องกลับไปกันบนก่อนไหม ใช่ ป้อมแตกต้องกลับ กลับก่อน ไม่งั้นแหวนมันเจาะป้อมโอ้โห โอ้โหหิวป้อมหิวป้อม
ป้อมในของเรา
ฉันเติบโตขึ้น
ถูกโจมตี
แบบนี้ต้องเจอฉัน
มาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
แบบนี้ก็ต้องเจอฉันไอ้แหวน โอ้โหไม่ทันป้อมแตกก่อนโอ้แล้วทีมตายหมดเลย คิริโตะแบกอยู่เราแบกอยู่เราแบกอยู่ไม่ต้องห่วง
<laughs>
รวมตัวเตรียม
อะไร มันหมดเกาะเกิดแล้วสวยทานิสทุบทุบทุบตีโอ้ย อย่างนี้แหละที่กูชอบ เห็นไหมย้อนมันเป็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเมื่อกี้มันออกเกาะเกิดพอมันตายพวกมันขายแล้วมันออกเขียวต่อหรือเปล่าดูนะ เทลก็กำลังจะคืนเกาะเกิดเหมือนกันนะ จบได้เพื่อนจบได้จบได้ เข้าไปโดดถูกเข้าไปตีตี แค่นี้ป้อมก็เกือบแตกแล้ว สวย อย่างนั้นแหละที่กูชอบ EP ที่9ชนะ รอดตายเพราะปลาเราเรียนเป็น มาดูกันว่าใครได้เป็น MVP แน่นอนคิริโตะอย่างเรานี่ต้องได้ MVP อยู่แล้ว เรามัน the แบก เรามัน the แบก เฮ้ยเฮ้ย ผมได้2ดาวใช่ไหม โอ้โห
ดาบสองเล่มนี้
เห็นไหมต้นเกมอ่ะพี่ต่อให้ก่อน
เก่าแก่มากแล้วนะ
late game มาเจอกัน เอาละ EP ที่ 9 ก็ชนะ แล้วก็ต้องลากันก่อนอีกแล้วแล้วต้องลากันไปอีกแล้วนะครับน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับรวมทั้งเด็กข้างบ้านเด็กกระโปรงเด็กเกียนเด็กหัวละ แล้วเจอกันใหม่ EP ที่ 10สำหรับ Rank Bronze ปล่อย Supreme Solo Rank EP ที่ 9 กราบลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ